กองบัญชาการกองทัพไทยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเผยแพร่สู่มิตรประเทศ ตามที่พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดมีนโยบายเผยแพร่แนวคิดตามศาสตร์พระราชาและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้กับประเทศเพื่อนบ้านและมิตรประเทศ งานนี้พลเอกสุวิทย์เกตศรีผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานโครงการพระราชดำริและความมั่นคงกองบัญชาการกองทัพไทยได้บูรณาการร่วมกันระหว่างศูนย์ประสานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคงกองบัญชาการกองทัพไทยกรมความร่วมมือต่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อบรมอาสาสมัครไทยที่ได้รับการคัดเลือกไปปฏิบัติหน้าที่ในโครงการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนโดยการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงณสาธารณรัฐเบนินโดยการเพิ่มพูนความรู้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงประกอบด้วยความรู้เบื้องต้นด้านการเกษตรเกี่ยวกับดินการตรวจวิเคราะห์ดินอย่างง่ายการผลิตปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักชีวภาพฮอร์โมนจากไข่ปุ๋ยจากไส้เดือนการผลิตและการเพิ่มผลผลิตพืชไร่และการผลิตอาหารสัตว์รวมถึงการบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตรการอนุรักษ์และกักเก็บน้ำการทำธนาคารน้ำใต้ดินการกำจัดแมลงศัตรูพืชด้วยวิธีผสมผสานด้วยชีววิธีการทำบัญชีครัวเรือนโดยวิทยากรจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การบูรณาการร่วมกันในครั้งนี้เป็นการน้อมนำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเผยแพร่ให้มิตรประเทศนำไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชากรให้มีความสุขอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ